ส่วนแนวข้อสอบที่2นะครับก็คือเป็นเรื่องของการเขียนแผนภาพเซลล์นะครับเขาบอกว่าหลักการเขียนแผนภาพเซลล์มีเยอะแยะนะครับขั้นตอนที่ 1 ก็คือใช้เครื่องหมายทับคั่นระหว่างขั้วไฟฟ้ากับไอออนในสารละลาย เช่นเมื่อกี้จำได้ไหมครับบีกเกอร์นี้เราจุ่มสังกะสีโลหะสังกะสีลงในสังกะสี2บวกเพราะฉะนั้นทำไงครับก็ต้องเป็นขั้วไฟฟ้าสังกะสีทับทับด้วยอะไรครับทับด้วยสังกะสี2บวกส่วนข้อ 2 ระหว่างครึ่งเซลล์ใบนี้กับครึ่งเซลล์ใบนี้นะครับมี2ครึ่งเซลล์ให้ใช้เครื่องหมายทับทับ2อันนะครับคั่นระหว่างครึ่งเซลล์ที่ 1 กับครึ่งเซลล์ที่ 2 นั่นเอง ส่วนข้อ 3 อันนี้สำคัญมากที่สุดนะครับเรากาดอกจันไว้ให้เขียนครึ่งเซลล์ออกซิเดชันไว้ทางซ้ายครึ่งเซลล์ทางขวาเป็นปฏิกิริยาอะไรครับ reduction เพราะนั้นอย่างนี้แสดงว่าครึ่งเซลล์ออกซิเดชันต้องไว้ด้านนี้ด้านหน้านะครับส่วนครึ่งเซลล์ reduction ต้องไว้ด้านไหนครับไว้ด้านหลังนั่นเองและข้อ 4 แต่ละครึ่งเซลล์เมื่อต่อกันเป็นเซลล์ไฟฟ้าเคมีให้เขียนขั้วไฟฟ้าไว้ริมสุดเสมอ เช่นนะครับอันนี้เป็นขั้วไฟฟ้าขั้วไฟฟ้าจะวงเล็บด้วยตัว S นะครับก็ต้องอยู่ริม ถ้าอยู่ฝั่งนี้ขั้วไฟฟ้าก็ต้องไปอยู่ริมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู และข้อ 5 บอกว่าครึ่งเซลล์ใดมีสถานะมากกว่า 1 ชนิดให้คั่นเครื่องหมายด้วยเครื่องหมายจุลภาคนะครับ เช่นตัวนี้ Fe จุ่มลงในทับด้วย Fe 2บวกคอมมา Fe 3บวกนะครับแล้วก็ทับทับด้วยนี่คือครึ่งเซลล์แรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนข้อ 6 อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันต้องกาดอกจันไว้สำหรับขั้วไฟฟ้าเฉื่อยนะครับถ้าเกิดมีการใช้ก๊าซเราต้องใช้ขั้วไฟฟ้าเฉื่อยเหมือนกันเพราะเราไม่สามารถทำเอาก๊าซมาทำเป็นขั้วไฟฟ้าเฉื่อยได้ที่เขียนถูกต้องต้องเขียนแบบนี้นะครับแต่จริงๆต้องระบุสถานะลงไปด้วยนะครับพี่จะเขียนให้ดูใหม่เป็น PTS ทับด้วย S2 ก๊าซ แล้วก็ทับด้วย H บวก AQ ก็จะได้แบบนี้ ส่วนอันนี้คือครึ่งถ้าอยู่ปฏิกิริยาออกซิเดชันจะเขียนได้แบบนี้ ส่วนถ้าอยู่ปฏิกิริยา reduction ก็สลับกันเป็น H บวก AQ ทับด้วย S2 ก๊าซแล้วก็ทับด้วย PT อะไรครับ PTS เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าถ้าฝั่ง oxidation เกิดขั้วไฟฟ้าเฉื่อยนะครับหรือพ่นก๊าซลงไปก็ต้องใช้แบบนี้ ถ้าขั้วไฟฟ้าเฉื่อยอยู่ฝั่ง reduction ก็ต้องใช้แบบนี้ ต้องเรียงให้เหมือนกัน ส่วนข้อ 7สำหรับเซลล์ความเข้มข้นให้เอาเจือจางอยู่ข้างหน้า ก็ไม่มีอะไร เพราะตามหลักการเขียนแผนภาพของเราเจือจางสารละลายเจือจางต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation เราก็เอาครึ่ง oxidation อยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนข้อ8ถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆ ก็ต้องระบุสถานะลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นจากทั้งหมดสรุปหลักการนะครับ พี่ให้เราจำตรงนี้ไว้ เวลาเขียนแผนภาพจะมีอยู่ 2 ครึ่ง ครึ่งข้างหน้าเกิดปฏิกิริยา oxidation ส่วนครึ่งข้างหลังจะเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction นั่นเอง ครึ่งข้างหน้าจะมีค่า E 0เซลล์น้อย ส่วนครึ่งข้างหลังจะมีค่า E 0เซลล์เป็นไงครับ E 0เซลล์มาก เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ถามว่าแผนภาพใดเกิดขึ้นได้จริง ให้เราหาข้างหน้า E 0เซลล์น้อย ข้างหลัง E 0เซลล์มาก และจะเกิดขึ้นได้จริง โอเคเนาะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าถามว่าแผนภาพใดต่อไปนี้เกิดขึ้นได้จริง ก็ข้างหน้า E 0เซลล์น้อย ข้างหลัง E 0เซลล์มาก เราก็ไปเช็คดู ข้างหน้าน้อยข้างหลังมากปฏิกิริยานั้นจะเกิดขึ้นได้จริง โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะเขียนแผนภาพต้องหาปฏิกิริยา oxidation กับ reduction ให้ได้ก่อนชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างข้อสอบที่1นะครับเราก็จะพบว่าอย่างนี้ ให้รูปภาพนี้มา บอกว่าสิ่งแรกที่ต้องดูก็คืออะไรครับ เข็มของโวลต์มิเตอร์ ถ้าเบนไปด้านนี้แสดงว่าอิเล็กตรอนกำลังไหลออกจากด้านขวาไปด้านซ้าย เพราะฉะนั้นด้านขวาสังกะสีตัวนี้ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation ส่วน Ag ตัวนี้ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction นั่นเอง โอเคไหม การเขียนแผนภาพต้องเขียนปฏิกิริยาอะไรก่อนครับ oxidation ก่อน เพราะนั้นก็เขียนแผนภาพต้องเอาโลหะไว้ริม ก็ต้องเขียนเป็น ZnS ทับด้วยอะไรครับ ในสารละลาย Zn ซัลเฟตตัวนี้จะเกิดการแตกตัวให้สังกะสี2บวก AQ นะครับ แล้วก็ทับทับด้วยทับทับด้วยอะไรครับ ทับด้วยอีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นอะไรครับ Ag บวก AQ แล้วทับด้วย AGS นะครับ ก็ได้แบบนี้ ต้องเขียนปฏิกิริยา oxidation ข้างหน้าปฏิกิริยา reduction ข้างหลังนะครับ ก็ตามนี้ ส่วนข้อ2นะครับ ข้อ 2 เป็นไง ข้อ 2 ก็คือได้รูปนี้ ถามว่าข้อ 2ทำไง ก็ดูจากเข็ม ถ้าเข็มชี้ไปด้านนี้ ด้านนี้ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction นะครับ อิเล็กตรอนจะไหล ส่วนด้านนี้จะต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation เพราะนั้นเวลาเขียนปฏิกิริยา oxidation ก็ต้องเริ่มด้วยอะไรครับ CuS ทับด้วย Cu 2บวก AQ แล้วก็ทับทับด้วยอะไรครับ ทับทับด้วย Ag บวก AQ แล้วก็ทับด้วย AGS นั่นเอง ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเคไหม ส่วนข้อ3นะครับ ข้อ 3 ได้ยังไง ก็ตามลูกศร ฝั่งนี้ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation ส่วนฝั่งทางนี้ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเขียนได้ไงครับ ก็เขียนปฏิกิริยา oxidation ก่อนก็ ZnS ทับด้วย Zn 2บวก AQ แล้วเครื่องหมายคอมมา2อัน ทับด้วยอะไรครับ Fe 2บวก Fe 3บวกนะครับ AQ แล้วก็ทับด้วย FeS นะครับ ก็จะได้แบบนี้ โอเคนะครับนะ ส่วนอันถัดไปนะครับ ก็คือข้อ4นะครับ ข้อ4ถามว่าข้อ4จะเขียนยังไงดี ก็ถ้าเกิดเราดูอย่างนี้นะครับ ก็ลูกศรฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้จะต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ reduction ส่วนฝั่งทางนี้ต้องเกิดปฏิกิริยา oxidation จะเห็นว่า oxidation เป็นขั้วไฟฟ้าเฉื่อย เพราะฉะนั้นเวลาเขียนต้องเขียนอะไรครับ ถ้า oxidation เป็นขั้วไฟฟ้าเฉื่อยต้องเริ่มจาก PTS ทับด้วยอะไรครับ S2 ก๊าซใช่ปะแล้วก็ทับด้วยอะไรครับ H บวก AQ แล้วทับทับด้วยอะไรครับ HCl ตัวนี้จะเกิดการแตกตัวให้ H บวกกับ Cl ลบนะครับ เราพ่นก๊าซไฮโดรเจนต้องจุ่มลงใน H บวก แล้วก็ทับทับด้วยฝั่งทางนี้ก็คือ Ag บวก AQ แล้วก็ทับด้วยอะไรครับ ทับด้วย AGS นะครับ ก็จะลักษณะแบบนี้ โอเคเนาะ ส่วนข้อ 6 นะครับ ให้เป็นไม่ได้ให้เป็นรูปภาพมาแล้ว แต่ให้เป็นสมการเคมี ถามว่าถ้าให้เป็นสมการเคมีแบบนี้มา เราจะเขียนยังไงครับ อันดับแรกต้องหาปฏิกิริยา oxidation กับ reduction ให้ได้ก่อน Mg ตัวนี้เลข oxidation เป็น 0 ตัวนี้บวก 2 เพราะนั้นจะเห็นว่าคู่นี้เลข oxidation เป็นไง เพิ่มขึ้น เพราะนั้นต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation นั่นเอง เขียนปฏิกิริยา oxidation ที่เกิดขึ้นได้ไหม ได้อยู่แล้ว เขียนยังไงครับ ก็ แผ่นภาพนะครับ พี่เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวที่ไม่พอ ออกมาก็จะได้เป็นอะไรครับ MgS ทับด้วยอะไรครับ Mg 2บวก AQ แล้วทับทับด้วยอะไรครับ Sn 2บวก AQ แล้วทับด้วย SnS นะครับ ก็ได้แบบนี้ โอเคเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแค่หาปฏิกิริยา oxidation reduction ออกมาแค่นั้นเอง ส่วนข้อ 7 ข้อ 7 ได้ไงครับ ข้อ 7 ก็ Cr จาก 0 เป็นบวก 3 คู่นี้เลข oxidation เพิ่มขึ้น เพราะนั้นคู่นี้ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation เพราะนั้นจากตรงนี้ก็จะเขียนได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น Cr พี่เขียนย่อๆแล้วกันนะ Cr ทับด้วยอะไรครับ ทับด้วย Pb นะครับ ส่วนข้อ8นะครับ ก็สังกะสีจาก 0 เป็นบวก 2 เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ คู่นี้เพิ่มขึ้น เพราะนั้นคู่นี้เกิดปฏิกิริยา oxidation เพราะนั้นเวลาเขียนเราก็จะเขียนได้เป็น Zn ทับด้วยอะไรครับ ทับด้วย Cr โอเคนะครับ จริงๆ ต้องไปเขียนให้เต็มนะ พี่จะเขียนย่อนะครับ ส่วนข้อ 9 ข้อ 9 จะเห็นว่าสังกะสีจาก 0 เป็นบวก 2 คู่นี้เป็นไงครับ เพิ่มขึ้นเกิดปฏิกิริยา oxidation แต่ H บวกไปเป็น H ห้อย 2 จากบวก 1 เป็น 0 เลข oxidation ลด เพราะนั้นครึ่งหลังต้องเกิดปฏิกิริยา reduction แต่เห็นว่า reduction ของเราเป็นก๊าซเพราะนั้นต้องอาศัยขั้วไฟฟ้าเฉื่อยด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าเวลาเขียนเขียนไง เขียน oxidation ก่อนก็ได้เป็น ZnS ทับด้วยอะไรครับ Zn 2บวก AQ แล้วก็ทับทับด้วยอะไรครับ ครึ่งของก๊าซต้องเขียนเป็นไงกันนะ ถ้าอยู่ด้านนี้ต้องเขียนใครก่อนไอออนก่อน H บวก AQ ทับด้วย S 2ก๊าซแล้วก็ค่อยทับด้วยโลหะที่ใช้ทำขั้วนะครับ โลหะต้องอยู่ริมเสมอ เห็นปะนี้โลหะสังกะสีกับโลหะ PT อยู่ริมเสมอนะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ส่วนข้อ 10 ก็เหมือนเดิมหาเลข oxidation นะครับ จากตรงนี้จะพบว่าเป็นไงครับ คู่นี้ไฮโดรเจนจาก 0 เป็นบวก 1 คู่นี้เพิ่มขึ้น เพราะนั้นต้องเกิดปฏิกิริยา oxidation แต่มันเป็นก๊าซต้องอาศัยขั้วไฟฟ้าเฉื่อยด้วย ส่วน Fe บวก 3 ไปเป็นบวก 2 คู่นี้เลข oxidation ลดลง เพราะนั้นต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรครับปฏิกิริยา reduction แต่ปฏิกิริยา reduction ที่เกิดขึ้นก็ต้องอาศัยขั้วไฟฟ้าเฉื่อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าจากตรงนี้ทำได้ไง ก็ต้องเขียนออกมา เป็นอะไรครับ ครึ่งแรกก่อนเนาะ PTS ทับด้วยไฮโดรเจนก๊าซ แล้วทับด้วย H บวก AQ แล้วทับทับด้วยอะไรครับ ครึ่งข้างหลังเป็น Fe 3บวก คอมมา Fe 2บวก AQ ใช่ไหมแล้วก็ทับด้วยอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ ทับด้วย PTS นะครับ ห้ามใช้ Fe ทำไมจึงไม่ให้ใช้ Fe เพราะถ้าใช้ Fe ต้องมี Fe อยู่ในสมการด้วยนะครับ แต่อันนี้มันไม่มี ก็เลยต้องใช้เป็นขั้วไฟฟ้าเฉื่อย